คณิตศาสตร์เตรียมสอบเข้าม.1 เรื่องมุม โจทย์ข้อนี้จะต้องใช้ความรู้เรื่องมุมแย้ง มุมประชิด และมุมภายในรูปสามเหลี่ยม เราต้องรู้ว่า 3 อย่างนั้นมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ และมันอยู่ตรงไหน โจทย์ข้อนี้เขามีเส้น AB และเส้น CD โจทย์เขาให้มาว่าเส้น AB นี้จะขนานกับเส้น CD ถ้าเราลองวาดใหม่ เวลาเราลองทำ AB ขนานกับ CD AB ขนานกับ CD แล้วก็ถามหามุม GIF GIF ก็คือมุมอันนี้ที่เป็นสีแดงเขาถามว่ามุมเนี้ยมีขนาดเท่าไหร่ เราจะรู้ได้ยังเอ่ย เขาให้มุม GEF อันนี้เท่ากับ 37 องศา มุม CHG อันนี้ 135 องศา ทีนี้วิธีคิดวิธีทำเราก็ต้องมองดูก่อน เรารู้อะไรมั่ง ถ้าเราลองวาดเส้น HG HG ตรงนี้ มุมเนี้ยเขาให้ 135 องศา ทีนี้หลังจากเรารู้ว่า 135 มุมแย้ง มุมแย้งคืออะไรเอ่ย คือถ้ามีเส้นขนาน2เส้น แล้วมีเส้นตรงตัด มุมแย้งจะเท่ากับมุมนี้กับมุมนี้ เขาเรียกว่ามุมแย้งกัน แล้วเรารู้ว่ามุมแย้งคืออะไรเอ่ย มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นมุมนี้จะมีขนาด 135 องศาเท่ากัน อ่ะ เราค่อยๆแกะไปทีละอัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เท่ากับ 135 135 แล้วเรารู้อะไรอีก มุมประชิด มุมประชิดคืออะไรเอ่ย คือมุมที่อยู่ติดกัน มุมที่อยู่ติดกันกับเส้นตรงอันนี้ มันจะทำหน้าที่เหมือนมุมตรง มุมตรงมีขนาดเท่ากับ 180 องศา รวมกันได้ 180 องศา ถ้าเรารู้แล้วว่ามุมตรงนี้มันเท่ากับ 135 เราก็สามารถหาค่าของมุมตรงนี้ได้ มุม AGH คือมุมขาวๆตรงนี้นะ เท่ากับ 180 ลบ 135 180 ลบ 135 เหลือเท่าไหร่เอ่ย 45 45 องศา เพราะฉะนั้นรู้แล้วว่าตรงเนี้ยเท่ากับ 45 ตรงเนี้ยเรารู้แล้วว่าเท่ากับ 45 เขียนไว้ก่อน 45 แล้วหลังจากเรารู้แล้วว่า 45 ถ้าเรามาดูเส้นนี้ เส้นนี้กับเส้นนี้มันคืออะไรเอ่ย มันคือรูปสามเหลี่ยม เรารู้อะไรอีก มุมภายในรูปสามเหลี่ยม มุมภายในรูปสามเหลี่ยม เขาบอกว่ารวมกันแล้วเท่ากับ 180 เพราะฉะนั้นมุมข้างล่างตรงนี้เราหาได้ มันคือ 180 ลบด้วยมุมนี้เท่ากับ 45 แล้วก็ลบด้วยมุมนี้ มุมนี้เท่ากับ 37 37 เอา 45 มาบวกกับ 37 ก่อน 2 1 เป็น 82 180 ลบด้วย 82 จะเหลือเท่าไหร่เอ่ย 98 มุมตรงเนี้ยมันเท่ากับ 98 องศา หลังจากเรารู้แล้วว่าตรงนี้ 98 ทีนี้ถ้าเรามีเส้นตรงอันนี้ มุม 98 กับมุม I เขาเรียกว่ามุมอะไรกันเอ่ย มันคือมุมประชิด มุมประชิด เราบอกความหมายแล้วว่ารวมกันแล้วได้เท่ากับ 180 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะมาหามุม I ซึ่งเป็นมุมประชิดกับมุมเมื่อกี้ที่ได้ 98 องศา มันคือ 180 ลบด้วย 98 110 180 ลบ 98 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 82 เพราะฉะนั้นถ้า AB ขนานกับ CD ค่าของมุม GIF คือคำตอบคือข้อ 1 82 องศา